สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทานข้าวกับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ครัวต้นตระกูลนะคะ ผัดข่า ปลาบึกนะคะ วันนี้นะคะ ผัดข่าปลาหมึก น่ากินมาก โอ้ยเสียงนี้ใส่น้องมัน น่ากินสุดๆเลยนะคะมันตรงนี้นะคะที่ตรงนี้นะมาบ่อยมากนะคะ ครัวต้นตระกูลนะคะใครหิวก็แวะมาได้นะคะ นี่นะคะน่าทานมากเลยนะคะเนี่ย น่าทานไหมคะผัดเผ็ดเอ้ยผัดฉ่าปลาหมึกนะคะ น่าทานมากเลย มากินด้วยกันนะคะ ใครหิวก็แวะมาได้นะคะครัวต้นตระกูลนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะที่จอดรถก็เยอะนะคะ อร่อย มากินแซ่บ เมื่อกี้คนเยอะนะ แต่เขากลับหมดแล้ว อร่อยมาก อยู่ครัวต้นตระกูลบ้านม่วงนะคะ ถนนเข้ามาเลยบิ๊กซีมานิดหนึ่งก็เลี้ยวขวา เลยบิ๊กซีมานิดเดียวก็เลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้ก็ ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ มันจะอยู่ขวามือเหมือนกันนะคะ ครัวต้นตระกูล search เข้ามาแป๊บเดียวก็ มาถึงร้านได้นะคะ แบบถ้าใครมาจัดเลี้ยงจัดอะไรก็โทรมาบอกล่วงหน้าก่อนได้นะคะ บรรยากาศดี เพราะว่าจะมีซุ้มแบบเป็น แบบ สัดส่วนเป็น หลังๆหลังๆก็มีให้นั่งนะคะแบบถ้าเรามานั่งตรงนี้แล้วก็มีเป็นหลังๆหลังๆให้นั่ง แล้วแต่ลูกค้าชอบนั่งแบบไหน อร่อย มื้อนี้พาแซ่บ มาถึงครัวต้นตระกูลนะคะ พริกไทยนะคะ เป็นพวงเลย อร่อย หอมพริกไทย พริกไทยสด ข้าวนุ่มมาก ถูกใจนะคะ คนก็มาเรื่อยๆ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ ฝนตกอยู่ค่ะ ใครหิวก็แวะมาได้นะคะ ครัวต้นตระกูลนะคะ อาหารถูกปากถูกใจ ทำอร่อย กับข้าวเขาจะเน้นปลาเป็นหลักนะคะ อาหารที่นี่เน้นปลาเป็นหลัก ข้าวนุ่มมาก ข้าวหอมมะลิ แต่นุ่มมาก เผ็ดนิดหน่อย เพราะมันเป็นผัดฉ่า ผัดฉ่าปลาบึก เสียงแก้ว <laughs> เสียงขวด <laughs> ถูกใจ อร่อย มีมะเขือ มีพริกไทย แล้วก็มีใส่พริกแดงไม่พอแล้วใส่ แล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ เยอะมาก จานละ50 บาท แต่เยอะมาก ปลาชิ้นใหญ่ๆ อาหารที่นี่จะเน้นปลาเป็นหลัก มีปลาหลายแบบให้เลือกนะคะ ก็จะมีปลานิล ปลาเนื้ออ่อน ปลาบึก ปลาเนื้ออ่อนต้ม ใส่ผักขะแยงอาจจะอร่อย ถ้ามาหลายคนจะสั่งเป็นกับข้าว มันถึงจะกินหมดนะคะ ถ้ามาคนเดียวสั่งเป็นกับข้าวไม่ได้มันเยอะ เยอะแล้วเรากินไม่หมด ถ้ามาคนเดียว ให้สั่งเป็นจาน ถ้าสั่งไปกับข้าวกินไม่หมดได้ห่อกลับ มาเสียเวลาห่อกลับ นี่นะคะ อร่อยมาก แซ่บหลายเด้อพี่น้อง หอมกระชาย ฝนตกตลอดเลยนะคะ เยี่ยม ขนาดสั่งเป็นจานยังจะกินไม่หมดเลย มันเยอะนะคะ เยอะจริงๆ ดูสิจานเบ้อเร่อเบ้อร่า เอื้อมไม่ถึง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อยู่ครัวต้นตระกูลนะคะ ใครเข้ามาก็มาแวะทานได้นะคะ ที่นี่นะคะ ครัวต้นตระกูลนะคะ เข้ามาที่บ้านม่วงนะคะ เลยบิ๊กซีมาก็เลี้ยวขวามือมานะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ